อืมอืม
เออนั่นละยอมรับความจริงเอาแล้ว
เออ
เสียใจเด้อ
โอ้แม่นบ่
คำว่าเท่าพูดเบาๆก็เจ็บนะจ๊ะ
เออเออ
ได้ยินบ่เอิญ คันเอิญอีกแค่นี้ตีนกูไปได้บัดแต่เนี่ย เกือบกูนึกว่านี่ถึกหัวแมงไผกระซังนี่นี่
โอ้แกม
บักนายกสมาน
ลกไปลกมาเลย
ออกมาแม่ เอาแค้นคือว่าดังดวงนั้น โอ้ยเอาไม่ไปใส่เนี่ยอย่างนอกบริสีล่ำใส่ได้ก่อจะมาปึกคักแท้
เออ ปางเอ้ยฟ้าแจ้งจางปัง จางปังเอ้ยฟ้าแจ้งจางปังฟังเสียงสีต่างๆแก้ม
จ๋า
ฟังเสียงสีต่างๆนี่มันเป็นเสียงไผ่
อุ้ยก็ฟังแล้วว่ามันอีเถ่านะติ
บ่ดอก ฟังเสียงสีต่างๆนั้นมันแม่นเสียงไผ่ แม่นเสียงคนทั้งไกลหรือแม่นคนทั้งไกลสันไอว่า
พี่ต้องไปเบิ่งนะคะท่านนายกขา
มันนั่งพ่อกับใครไผ่สร้างมากวน สร้างมาเอิ่นมาส่วนพวกกันให้ตื่น
เดี๋ยวหนูใส่เสียผ้ากันนะพี่ต้องไปออกไปก่อนไป
เดี๋ยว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 เออเออใส่ใส่ใส่เดี๋ยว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 ออกไปเบิ่งก่อนเด้อแกมเด้อ
หนูใส่เสีย
ปาติโท ว่าแม่นไทยเฮือนอื่นบัดใดแท้แม่นคุณเมีย โอ้ยมาอย่างแม่ เจ้ามาอีหยังกันอีเนี่ยมาอันใดกันครับมาอันใดเข้ารับมีสมบุญชุนเฉียวโอ้โหโอ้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 
ถ้าฉุนเฉียวหรอก เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
ว่าจังไหนจังแม่ บอกว่าพ่อขอเชียร์คำเดียวเสสาบกาบเต่าด้วยว่างานดังกล่าวนี่เป็นงานสำคัญ ก็เลยต้องเชียร์กันนี่จนเลยจนลวงบ่ได้ดึงไอ้ทวงให้ทำเอิงเลขา มันล้วนแต่ปัญหานักหนาสากัน ก็เลยต้องบากบันเท่าที่ตาเห็น ทำเบิดมือเบิดเว้นจนหอดสว่าง สั่นได้แม่ ถือว่าทำทุกอย่างนี่เพื่อประชาชน เหตุมือนี้ยังผลในวันข้างหน้าพ่อก็เลยกลับตากว่าที่เคยเป็นกะจังแม่มาเห็นนี่ละงาน สารใส่สัตัวเท่าโอ้แม่